สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ ตี๋นำโชคพารวยครับผม ก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังแนวทาง ก็มาฟังคำเตือนจากทางช่องก่อนนะครับผม ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทาง รับชมเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองครับผม สำหรับฮานอยวันนี้ สูตร สองตัวรูดนะครับผม ก็จะมี เจ็ด กับ แปด ครับผม รูด เจ็ด กับ แปด แอดมินเจาะได้ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ แล้วก็เจ็ดหกครับผม ส่วนแปดก็จะมี แปดหนึ่ง แปดสอง แปดหก แปดศูนย์ ครับผม สำหรับตัวเบิ้ล ก็จะเป็น แปดแปด เจ็ดเจ็ด แล้วก็ ห้าห้า ครับผม ชุดสามตัว ก็จะเป็น สามแปดหนึ่ง สามเจ็ดหนึ่ง แล้วก็ สามสี่สาม ครับผม เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับแอดมินด้วยนะครับ เพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับผม ก่อนจะจากไปก็ขอให้ เอฟ ซี พี่น้องมีความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม สวัสดีครับ